สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้า สะเทือนวงการบันเทิง จากกรณีวันที่หนึ่งสิงหาคม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง เกิดเหตุ มีผู้ปลิดชีพตัวเอง ด้วยอาวุธปืน ส่งผลให้เสียชีวิต หนึ่ง ภายในบ้านพัก แห่งหนึ่ง ริมถนนเส้นทางป่าโมก สุพรรณบุรี หมู่สอง ตำบลบ้านแค อำเภอฝักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทราบชื่อ นายวีรยุทธ์ รสโอชา อายุ ห้าสิบเก้า ปี อดีตนักแสดงรุ่นใหญ่ ตามรายงานระบุว่า จากการสอบถาม มีผู้ได้ยินเสียงอาวุธปืน ดังขึ้นสองนัด ได้พบว่า ลูกกระสุนปืน ถูกยิง ที่พื้นหนึ่งนัด และเข้าบริเวณขมับขวาหนึ่งนัด ซึ่งตอนนั้นผู้เสียชีวิต บาดเจ็บอยู่บนโซฟา หน้าทีวี ห้องนั่งเล่น อาการสาหัส ทีมแพทย์ช่วยกันยื้อชีวิต แต่ไม่เป็นผล และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที เบื้องต้น คาดว่าสาเหตุการปลิดชีพครั้งนี้ นั้นอาจเกิดมาจากปัญหาส่วนตัว และปัญหาสุขภาพ ประวัติเบื้องต้นของวีรยุทธ์ รสโอชา เกิดช่วงเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เป็นอดีตนักแสดงชาวไทย ที่มีใบหน้าคล้ายกับ ลิขิต เอกมงคล อัมพลลำพูน และวรเชษฐ์ นิ่มสุวรรณ วีรยุทธ์ได้สมัครเป็นนักเรียนการแสดงรุ่นเดียวกับ บินบรรลือฤทธิ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ พร้อมพงษ์ นพฤทธิ์ ธงชัย แม็กอินไตร ที่บริษัท ซี เอฟ พี Production จำกัด ของสรยุทธชาตรี และมีประสบการณ์เล่นโฆษณา เดินแบบ ก่อนเข้าสู่วงการภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ด้านชีวิตส่วนตัว วีรยุทธ์เคยสมรสกับ อัมพาภูสิทธิ์ นักแสดงหญิง โดยที่ไม่มีลูกด้วยกัน และสุดท้ายทั้งคู่ได้หย่าร้างกันไป ในภายหลัง หลังจากวีรยุทธ์ออกจากวงการบันเทิงไป เขาได้แต่งงานกับคนนอกวงการ และมีลูกด้วยกันสามคน และหันไปทำธุรกิจ เครื่องปั้นดินเผา ส่วนตัวที่จังหวัดอ่างทอง รวมทั้งเล่นการเมืองท้องถิ่น เคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สี่สมัย วีรยุทธ์ รสโอชา ยังได้ฝากผลงานมากมาย ไว้ทั้งจอแก้ว และจอเงิน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงผลงานชิ้นสุดท้าย คือละครเรื่อง บอดี้การ์ดสาว ทางช่องเจ็ด ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผลงานภาพยนตร์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันนั้นคงมาถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยเสน่หา สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กามเทพ พิศวาส สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองพันทหารใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สายสะท้อนแสง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไกรปืนเที่ยง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตามค่า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มือปืนผีสิง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กำนันแหนบทอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชมพู่ แก้มแหม่ม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ร้อยป่า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล่าด่วนนรก สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำไมต้องฆ่า สองพันห้าร้อยสามสิบ สะใภ้เถื่อน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อินทรีภูเขา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไอ้ด่างเกยชัย สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทองเถื่อน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วิมานเสน่หา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผัวใครก็ช่าง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดาวพระศุกร์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปูนปิดทอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทองพูนโคกโพ ราษฎรเต็มคัน สองพันห้าร้อยสามสิบ น้ำพึ่งซาตาน สองพันห้าร้อยสามสิบ แม่ครัวคนใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ลักสุดหัวใจ สองพันห้าร้อยสามสิบ อย่าลืมฉัน สองพันห้าร้อยสามสิบ คนละขอบฟ้า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อีสา แผลเก่า ปูนปิดทอง ปราสาทมืด เมียจอมซ่า ภรรยาจอมปลอม เจ้าสาว ครึ่งคืน อยู่เพื่อเธอ ปริศนาของเวตาล ลูกทาส เมียแต่ง กฎแห่งกรรม ตอนดงบาป ตะกรายดาว ตอน ดาวแม่เปรีย หงทอง สาบสวาท เหตุเกิดที่สนอ หัวใจกุ๊กกิ๊ก เฉลยศักดิ์ ระอองดาว ภาพอาถรรพ์ อสูรเริงไฟ นางทิพย์ ละครสั้นชุดปากกาทอง เรื่อง ล้มต้นฤดู เรื่องดาวพระศุกร์ กระสือ ผ้าทอง เมื่อหมอกสลาย ด้วยดวงจิตริษยา หน้ากากเกียรติยศ ความรักของคุณฉุย สอง ดอกโศก ยาติกา ทาสวังหลัง เบญจรงค์ห้าสี สามอนง ทายาทป๋องแปง ละครสั้น ชุดปากกาทอง เรื่อง กระหังพยาบาท สุมสบันงา นางละคร ไอ้แก่น จำเลยลัก อีสารวีช่วงโชติ บ่วงหง ความรักกับเงินตรา มุกมังกร รักเต็มร้อย สาวน้อยร้อยมายา ลูกว่า สาวน้อย บอดี้การ์ดสาว